โอ้ นี่คืออาณาจักรเหลิมชัย แดดปะคักอันนี้ที่ดินถมไว้ คือ แดดปะคักแล้วย่ำเย็นพี่น้องเอ้ย อันนี้คือคอก งัว นี่ไงเด็กๆของเรา
ตัวนี้มันใหญ่กันแล้ว
ตัวลูกมันตีนี่
เออลูกมันใหญ่ตัวเมียแล้ว
ป๊าด จักเดือนแล้ว เฮาบ่ได้อยู่จักเดือนแล้ว
ได้ทับเลยเนาะ
พี่น้องจำได้บ่ตัวลูกมันจอยๆแห้งๆแม่นี่ใหญ่บ่คักตัว
แม่มันทับแล้วน่าจะติดแล้ว
อันนี้แม่มัน ทับแล้วนี่
น่าจะผ่านแล้ว
อกอุ่ยกับยุดยัด
โอ้ยเบิ่งฝุ่นนะสวรรค์ด้วยวันนี้ <laughs> ขนาดว่างัวสาม
จับแล้วแน่นั่นจับแล้วแน่
งัวสามตัวเนี่ยฝุ่นหลายแถว
ตะปอนมาหา
นี่ละปุ๋ยใส่
กินมาม่าไปก่อนเด้อลูก
ว่า
<laughs> ปิดวงสิมาปลูกหญ้าไว้ให้
เลี้ยงว่า บ่ได้เลี้ยงก็สายพันธุ์แบบเลือดลอยเลย เลี้ยงเป็นลูกผสม เพราะว่าอยากได้ฝุ่นมันไหม อยากได้ฝุ่นไปใส่ต้นไม้ต้นไหลนะเอาไง
อยากได้ปุ๋ยคอก
อยากได้ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเห็นผลแล้วแค่เลี้ยงแค่ปีเดียว
สองตัวได้นี่
พอถึงปีซ้ำเนาะมักใส่คอกอีกเนาะ
โอ้ยวางใดนี้
ตอนเขาปิดเปิดโลกนี่ไหม
นี่แม่กับลูก ป้าลูกใหญ่กว่าแม่แล้ว
ใหญ่กว่าแม่แล้ว
ลุงเพิ่นเป็นผู้เบิ่งให้
ขนาดว่ายังเลี้ยงทุกวันเนาะ
<laughs>
ได้คำหาหยาให้กิน
หาหยาให้ นี่แล้วพี่น้อง
ก่อไผ่กับคักนู่น
หุ่นอาณาจักร โอ้หัน
ต้นยุ่งหน้ามีต้นอยู่ตรงเขียนเนาะ
ลูก
มักงามมักอย่างนี้ต้น
มันเขียว
ที่หลวงติดบ่นี่
อ๋ออีไหนกระทับกัน
ที่นั่นทับแล้วทับตอน
อ๋อ
3 เดือนแล้ว
บาดเท่านี้
ปุ่นซุ้มหนึ่งที่ทั้ง
ซุ้มหนึ่งตะกี้ยพูน
ใกล้ออกแล้ว
โอ้ นี่แล้ว ปิดวงกับมาอยู่นี่แล้ว
ปิดวงเดี๋ยวติดต่อสิเฮ็ดระบบน้ำตรงนี้แหละ วันนี้ติดต่อตรงนี้เป็นขั้วตั้งเกียรติ
เทพื้น
เทพื้นเฮ็ดขั้วข้างล่างเลย
เฮ็ดขั้วหน่อย
บ่ต้องเฮ็ดทึ่งดอกเฮ็ดข้างล่างเอานะ
เออ เดี๋ยวพี่น้องวางโครงการไว้ ปิดวงจังสิได้มาอยู่มันจัง มีพร้อมห้องน้ำก็เฮ็ดไว้แล้วเด้นี่ ห้องน้ำ
ผมนี่เนาะ
เอาเสื้อนี่เออ
ใส่เขาสามต้นบ่ หนึ่งสองสาม
มันเถื่อมาก
เฮ็ดข้างล่างเลยมันยังโล่งนะ
เฮ็ดเป็นขั้วแยกเลย ว่าต้องนี่เฮ็ดเป็นแยกเลย
แยกต่างหากเลย
นี่เฮ็ดแยกแบบนี้เลยนี่
บ่ต้องต่อเทิบอีก
บ่ต้องต่อเทิบเฮ็ดแยกเลย
ต่อให้มันเป็นชายคาพอดีเลย
คนใส่หันหลังก็ลงมาเอาเฮ็ดพื้นอยู่ล่าง
เฮ็ดอยู่ข้างล่างเอาสินะ
เฮ็ดไปเลยเบิ่งสวนบักพริกแก้คำ
ที่นอนเหลือมใส่
ใส่ นี่แล้วมันคัก นอนแต่เถียงนานี่แหละมันคัก นี่แล้ว ไปงานอยู่อุบลพี่น้อง
ได้ออกแบบ
ท่านหอดไง เบิ่งนี่ อันนี้ ที่ดินถมไว้ ถ้าเฮ็ดเฮือน
ก็ดีครับ
ที่ดินบ้านสวน
ได้การแล้ว บ่ ไม่ได้ถมมันอีกนี่นะ
ถมอีก ให้มันแน่น
ต้องจับระดับน้ำขึ้นอีก
เพราะที่มันค่อยลงมานี่แหม
ที่มันค่อยเนาะ
เฮาแนมเบิ่งคือจั่งมันเพียงแต่ว่ามันบ่ได้ระดับมัน
ไม่ได้ระดับสายตามันอยู่ตามบ่ได้ระดับน้ำ
<laughs>
ไป ออกไปงานเรื่องเบียดวันนี้ อยู่อุบลพุ่น
ว่าสิฮอด
ใส่
ไปก็ใส่ใจ
ไปห้อง
แดดคัก อย่าตากแดดหลายเด้อ <laughs> ย่านมันบิน เออ